ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องถึงเวลาซีรีส์ วันนี้เราจะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องครอบครัวเหนือธรรมชาติในตอนที่สิบ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ เปิดตอนมาที่พระเอกและนางเอกกำลังขับรถไปเที่ยวด้วยกันอย่างมีความสุข นางเอกกับพระเอกได้พูดถึงตัวละครในหนังเรื่องโปรด แต่พระเอกกับนางเอกนั้นจำสีตัวละครไม่ตรงกัน นางเอกบอกว่าเป็นสีเหลือง แต่พระเอกบอกว่าเป็นสีน้ำเงิน นางเอกจึงท้าให้พระเอกย้อนอดีตกลับไปดูในช่วงที่เขาดูหนังเรื่องนี้เพื่อให้เห็นกับตาด้วยตัวเอง พระเอกจึงใช้พลังพิเศษย้อนกลับไป หลังจากพระเอกกลับมา เขาก็ตะโกนบอกนางเอกด้วยความดีใจว่าเขาชนะ แต่แล้วพอเขาหันกลับไปก็เห็นว่ารถของนางเอกเกิดอุบัติเหตุ ส่วนนางเอกก็ได้หายตัวไปแล้ว ย้อนกลับมาห้าวันก่อนเกิดอุบัติเหตุ นางเอกก็ได้กลับมาที่บ้านพระเอก พอพระเอกกับดงฮีก็ทานของว่างด้วยกัน นางเอกเข้าไปทักทายดงฮีโดยเรียกเธอว่าพี่ แต่ดงฮีต่อว่านางเอกว่าไร้มารยาท ต้องเรียกเธอว่าพี่สามีต่างหาก แล้วทุกคนก็ทานข้าวด้วยกัน สีหน้าพ่อแม่พระเอกก็ดูเศร้าหมอง พระเอกรู้สึกแปลกใจที่ทุกคนในครอบครัวอยู่ดีๆก็ยอมรับนางเอก แถมยังได้ทานข้าวร่วมกันอีก ย้อนกลับไปเจ็ดวันก่อนเกิดอุบัติเหตุ แม่พระเอกเรียกนางเอกมาคุย บอกว่าเธอฝันเห็นงานศพของพระเอก เขาต้องตายเพราะได้ย้อนเวลากลับไปช่วยนางเอกเมื่อสิบสามปีก่อน แต่พระเอกไม่สามารถหนีออกมาได้ แม้แต่กระทั่งศพก็ไม่พบ นางเอกก็บอกว่าเธอจะพยายามขวางเหตุการณ์นั้นไม่ให้เกิดขึ้น แต่แม่พระเอกบอกมันไม่มีอะไรที่เธอฝันแล้วไม่เกิดขึ้นจริง แม่บอกว่าเหลือเพียงแค่ตอนนี้ทำให้พระเอกมีความสุขกับช่วงเวลาที่เหลือ แม่จะให้นางเอกกับพระเอกได้แต่งงานกัน และนางเอกจะต้องใช้ความสามารถในการหลอกลวงทำให้พระเอกมีความสุขที่สุดในช่วงเวลาสุดท้าย ที่โรงเรียน ครูก็เรียกคนในชมรมเต้นมาสอบสวน หาคนที่ขังอีนาไว้ในห้องเก็บของ ฮเยริมพยายามปฏิเสธว่าไม่ใช่เธอ หลังจากออกมาจากห้องนั้น ทุกคนก็นินทาฮเยริมว่าที่ขังอีนาไว้ เป็นเพราะจุนอูชอบอีนา แล้วฮเยริมก็เดินไปหาอีนา อีนาก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นฝีมือฮเยริม ก่อนที่อีนาจะเดินกลับบ้านพร้อมจุนอูไป หลังจากทานข้าวเสร็จ พระเอกก็ได้มาพูดกับพ่อว่า ต่อจากนี้เขาจะขอเป็นคนรับผิดชอบเรื่องบ้านนี้เอง เพราะเขารู้ดีว่าสถานการณ์ทางบ้านตอนนี้ไม่ได้ดีเหมือนสมัยก่อนแล้ว แล้วแม่ก็เรียกพ่อมาคุยด้วย เธอไม่อยากให้พระเอกรู้สถานการณ์ทางบ้าน แต่พ่อก็บอกว่ามันคงปิดพระเอกไม่ได้อีกแล้ว และพ่อก็ได้พูดว่าขอให้นางเอกกับพระเอกไม่ต้องอยู่ด้วยกันได้ไหม เพื่อยื้อเวลาให้พระเอกตายช้าลง ฝั่งดงฮีขณะที่เธอกำลังออกกำลังกาย ก็ได้นึกย้อนถึงตอนที่แม่มาบอกว่าพระเอกกำลังจะใกล้ตาย พอพระเอกตายไปแล้ว ดงฮีก็จะได้เป็นเจ้าของฟิตเนส เธอโกรธแม่มากที่ต้องฝันเห็นพระเอกตาย ดงฮีโทษความผิดว่าเป็นเพราะฝันของแม่ที่ทำลายทุกอย่างให้พัง ขณะนั้นเธอก็ออกกำลังกายพร้อมน้ำตาจนเกสต้องเข้ามาปลอบ ส่วนพระเอกนางเอกและอีนาก็ได้ใช้เวลาที่มีอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข พวกเขาไปปั่นจักรยาน รวมถึงถ่ายรูปด้วยกันอย่างน่ารัก ในคืนนั้นพระเอกก็ได้มาหานางเอกที่ห้องนอน เขามาเพื่อที่จะหาข้ออ้างนอนกับนางเอก แต่พออีนาเดินผ่านมาเขาก็รีบแก้ตัว อีนาก็มองว่าพระเอกติงตอง แต่พออีนาเดินผ่านไป พระเอกก็รีบกลับเข้ามาในห้องนางเอกอีกครั้ง เขาบอกว่าอยากแต่งงานกับนางเอก แต่นางเอกบอกว่าครั้งที่แล้วก็วุ่นวายพอแล้ว พระเอกเลยบอกว่าจะเปลี่ยนเป็นการจดทะเบียนสมรสและสวมแหวนให้นางเอกแทน นางเอก เธอขอว่าให้พระเอกอยู่กับเธอแบบนี้ไปก่อน แล้วพอพระเอกย้อนเวลาเสร็จก็ค่อยทำก็ยังไม่สาย เธอบอกว่าไม่จำเป็นต้องรีบก็ได้ แต่พระเอกก็อยากให้นางเอกรีบมาเป็นครอบครัวเดียวกับเขา ตกดึก ดงฮีกับเกสก็มาทานข้าวด้วยกัน เกสถามถึงนางเอก ดงฮีที่คิดว่านางเอกได้ทิ้งครอบครัวของเธอไปแล้ว ทำไมยังเป็นห่วงอีก แต่เกสก็อดห่วงนางเอกไม่ได้ เพราะอย่างน้อยก็เคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาด้วยกัน เกสได้เตือนดงฮีว่าแม่ของเธอนั้นคงเอาจริงเรื่องครอบครัวของพระเอก ต้องคอยระวังตัวให้ดี ด้านนางเอก ขณะที่เธอกำลังนอน พระเอกก็มาหาเธอ โดยอ้างว่าห้องเขาฝนรั่ว เลยมานอนด้วยกัน ก่อนที่เขาจะกระโดดขึ้นเตียงนางเอก พระเอกบอกว่าในอนาคต เขาจะย้อนเวลากลับมาหาในช่วงนี้แน่นอน และเขาก็เข้าไปกอดเธอ ก่อนที่ทั้งสองจะนอนหลับไปด้วยกัน ตัดกลับมาที่วันเกิดอุบัติเหตุ นางเอกกับพระเอกก็ไปขับรถด้วยกันท่ามกลางสายฝน พวกเขาทั้งสองได้พูดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาอย่างมีความสุข แล้วพระเอกก็ได้ย้อนเวลากลับไปดูช่วงที่ทั้งสองเคยใช้ชีวิตมาด้วยกัน จนพระเอกกับนางเอกได้เถียงถึงสีเสื้อตัวละครตัวโปรด ซึ่งพระเอกก็ได้ย้อนกลับไป ขณะนั้นนางเอกก็รู้สึกว่ามีคนสะกดรอยตามเธอมา พอพระเอกกลับมาก็เห็นว่านางเอกหายไป ต่อมากู้ภัยก็ได้มาตามหานางเอก พระเอกก็ยังคงช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนตกดึก กู้ภัยยังคงตามหานางเอกต่อไปแต่ก็ไม่พบร่องรอย พระเอกเลยตัดสินใจที่จะเข้าไปหานางเอกด้วยตัวเอง แต่กู้ภัยก็ได้มาห้ามเขาไว้ เพราะกลัวพระเอกจะเป็นอันตรายไปอีกคน จนมีกู้ภัยคนหนึ่งเห็นเสื้อกันหนาว พระเอกที่จำได้ว่าเป็นของนางเอก เขาก็เข่าทรุดไร้เรี่ยวแรง เช้าวันต่อมา พระเอกก็ยังคงยืนอยู่ที่ริมสะพานต่อไปอย่างไร้ความหวัง ก่อนที่เขาจะกลับมาหาแม่นางเอก พระเอกเดินเข้าไปตะคอกใส่แม่นางเอกว่าเป็นฝีมือของแกใช่ไหมที่ทำให้นางเอกต้องตาย แต่แม่นางเอกกลับโทษว่าเป็นความผิดของพระเอกที่ปล่อยให้นางเอกขับรถในวันที่ฝนตกจนนางเอกเกิดอุบัติเหตุ แม่นางเอกถามว่าทำไมพระเอกมีพลังพิเศษถึงช่วยเธอไม่ได้ หลังจากกลับมาพระเอกก็ขังตัวเองไว้ในห้องพร้อมกับขวดเหล้า พระเอกตัดพ้อกับพ่อว่าสุดท้ายเรื่องราวแบบนี้ก็เกิดขึ้นกับเขาอีกแล้ว พอพระเอกจึงได้เข้าไปกอดปลอบโดยมีอีนาและดงฮียืนร้องไห้สงสารพระเอกอยู่หน้าห้อง ฝั่งอีนาก็เศร้าใจกับการจากไปของนางเอก ด้านดงฮีก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่นางเอกจากไป เพราะพระเอกจะสูญเสียพลัง จะได้ไม่ต้องย้อนเวลากลับไปช่วยนางเอก ซึ่งเขาจะได้ไม่ตาย พอพระเอกจึงถามแม่ว่าอนาคตของพระเอกเปลี่ยนไปหรือยัง แม่ก็ไม่ได้ตอบ เธอตัดสินใจเดินเข้ามาหาพระเอก แม่ขอโทษที่หมกมุ่นกับเรื่องพลังพิเศษ เพราะตอนแรกครอบครัวของเราก็สูญเสียพลังพิเศษไปแล้ว มันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าพวกเราไม่เหมาะกับพลังจริงๆ แม่ขอร้องให้พระเอกต่อจากนี้ไม่ต้องใช้พลังพิเศษอีก และอยู่กับปัจจุบันตามแบบชีวิตคนปกติ ทางดงฮีเธอได้มาลองชุดแต่งงาน ตอนนี้เธอผอมลงและสวยขึ้นมาก จนคุณหมอเอ่ยปากชม แต่เธอก็ตัดสินใจขอเลื่อนงานแต่ง เพราะตอนนี้พระเอกก็เจอเหตุการณ์เลวร้ายอยู่ แต่คุณหมอก็อยากแต่งงานกับเธอเพราะหวังผลประโยชน์ ส่วนพระเอกก็ได้มาที่โรงทำลายรถเพื่อตามหารถนางเอกที่เกิดอุบัติเหตุ ดงฮีและอีนาก็ได้ตามพระเอกมาเพื่อที่จะพาเขากลับ ดงฮีบอกว่าต่อให้พระเอกเจอรถคันนั้นนางเอกก็ไม่มีทางฟื้นขึ้นมา แต่พระเอกยังคงเชื่อว่านางเอกยังมีชีวิตอยู่ อีนาที่ฟังเลยขอให้ดงฮีใช้พลังพิเศษในการช่วยบินหารถ เธอพยายามลองบินขึ้น แต่ก็บินได้นิดเดียวก็ตกลงมา ดงฮีขอให้พระเอกกลับ ด้านอีนาก็ได้เข้าไปหาพระเอก เธออยากช่วยนางเอก เพราะนางเอกเป็นคนเดียวที่เธออยู่ด้วยแล้วสบายใจ นางเอกก็เหมือนคนในครอบครัวของเธอ อีนาเชื่อว่าพระเอกสามารถย้อนเวลากลับไปหานางเอกได้ อีนาจับมือให้กำลังใจพระเอก ก่อนที่พระเอกก็ใช้พลังและสามารถย้อนเวลากลับมาได้จริง พระเอกพยายามตะโกนเรียกนางเอกในอดีต แต่เธอที่ขับจักรยานไปไกลก็เลยไม่ได้ยิน พระเอกพยายามย้อนเวลากลับมาหานางเอกในหลายช่วงเวลาแต่นางเอกกลับไม่สนใจ พระเอกได้เล่าให้อีนาฟัง อีนาจึงบอกว่าในบางครั้งที่เธอมองตานางเอก นางเอกก็มีการร้องเพลงในใจ อาจจะเป็นเพราะเธอต้องการพยายามปิดบังอะไรบางอย่าง พระเอกจึงได้ลองอีกครั้งกลับมาในคืนช่วงที่เขาไปนอนกับเธอ พอกลับมาเขาเห็นว่าเธอร้องไห้ พระเอกจึงเข้าไปถาม นางเอกจึงบอกว่าเธอฝันร้าย พระเอกจึงได้เข้าไปกอดปลอบเธอ พร้อมบอกนางเอกว่าห้ามไปเที่ยวกับเขา และห้ามขับรถเองเด็ดขาด เพราะมันจะเกิดอุบัติเหตุ พระเอกขอร้อง ห้ามนางเอกทั้งน้ำตา พอพระเอกกลับมา อีนาก็ได้เข้าไปเช็คในข่าว ก็พบว่าทุกอย่างยังคงเกิดขึ้นเหมือนเดิม อีนาจึงคิดว่ามันแปลกๆ เหมือนกับนางเอกรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอุบัติเหตุ แต่เธอก็ยังไป หลังจากนั้นอีนาจึงได้มาหาพี่ชายนางเอก เธอพยายามถามถึงเรื่องนางเอก แต่เขาก็ใส่แว่นดำและรีบเดินเข้าบ้านไป พอเข้ามาในบ้าน แม่นางเอกก็เปิดหลักฐานให้ดู ว่าพี่ชายช่วงนี้ทำไมถึงไปที่ทะเล เขาจึงแก้ตัวว่าไปสูดอากาศ แม่ก็ไม่เชื่อ ขอเช็คโทรศัพท์ แต่ก็พบว่าประวัติทุกอย่างถูกลบหมดแล้ว แม่ที่สงสัยจึงสั่งให้พี่ชายขับรถไปทะเลทันที ระหว่างที่รอแม่ออกมา พี่ชายได้บอกความจริงให้อีนารู้ โดยการให้เธอใช้พลังอ่านใจเขา อีนาที่รู้ความจริงจึงได้รีบกลับมาบอกพระเอกว่านางเอกยังมีชีวิตอยู่ และให้ไปช่วยนางเอกในทันที เรื่องได้ย้อนกลับมาว่า ความจริงแล้วเรื่องทั้งหมดเป็นแผนของนางเอก โดยเธอได้บอกแม่พระเอกว่า ทางเดียวที่เขาจะรอดคือต้องใช้พระเอกใช้พลังพิเศษไม่ได้อีก โดยเธอจะแกล้งหายตัวไป นางเอกจึงได้ตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากพี่ชาย เธออยากให้พระเอกตรอมใจเรื่องเธอ โดยให้เขาใช้พลังไม่ได้ นั่นจะเป็นทางเดียวที่พระเอกจะรอดชีวิต แต่พี่ชายก็ยังคงเป็นห่วงนางเอก ว่าถ้าพระเอกย้อนกลับไปช่วยเธอไม่ได้ แล้วนางเอกจะเป็นยังไง แต่เธอก็ไม่กลัวผลที่ตามมาแม้แต่น้อย ซึ่งสุดท้ายพี่ชายก็ยอมช่วยเธอ สร้างเหตุการณ์หลอกพระเอก โดยขณะที่เขาย้อนกลับไปในอดีต เธอกับพี่ชายก็จัดฉากเกิดอุบัติเหตุ ก่อนจากไปนางเอกก็โยนเสื้อกันหนาวของเธอทิ้งไว้ พร้อมบอกลาพระเอกในใจ ตัดกลับมาที่ปัจจุบันนางเอกได้ใช้ชีวิตอยู่ที่ทะเล แต่ยังคงมองรูปที่ถ่ายร่วมกันกับพระเอกและอีนา ด้านพระเอกก็ได้ขับรถตามพี่ชายไปจนมาถึงบ้านที่นางเอกอยู่ เด็กในบ้านก็บอกว่านางเอกไปเดินเล่นที่ชายหาด พระเอกจึงได้วิ่งมาหาเธอ ทันทีที่พระเอกเจอนางเอก เธอก็พยายามวิ่งหนีเขา ในครอบครัวบก ดงฮีหาตัวพระเอกไม่เจอ อีนาจึงเล่าว่าพระเอกไปหานางเอกแล้ว แม่พระเอกก็รู้สึกตกใจ แถมยังรู้ว่าพระเอกสามารถใช้พลังพิเศษได้ อีนาสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เธอจึงได้อ่านความในใจของแม่พระเอกจนรู้ว่าพระเอกกำลังจะตาย ส่วนพระเอกก็วิ่งตามนางเอกจนทัน เธอพยายามไล่ให้เขาออกจากชีวิตเธอไป พระเอกไม่เข้าใจว่าทำไมนางเอกถึงต้องทำแบบนี้ เธอจึงบอกว่าเพราะเขากำลังจะตาย พระเอกโกรธที่นางเอกเลือกที่จะทิ้งเขาไป เพราะตั้งแต่ที่พระเอกได้เจอกับนางเอก ชีวิตของเขาก็กลับมามีความสุขอีกครั้ง นางเอกจึงตอบว่าเธอเพียงแค่อยากให้พระเอกมีชีวิตอยู่ ถ้าเขาต้องตาย เธอก็คงอยู่ไม่ไหว พระเอกก็ได้เข้าไปกอดเธอพร้อมบอกรักนางเอก ก่อนที่จะดึงเธอเข้ามาจูบ แล้วตอนที่สิบก็จบลงตรงนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์และ ซับสไครบ์ เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ค่ะ